เสียงมาไหมกันมา มายัง
ประเทศไทยอะไร
ฮัลโหล test หนึ่ง test สอง
ประเทศไทย ประเทศไทยเลย
โร test ไม่ใช่ test test หนึ่ง test สอง test สามทดสอบหนึ่งครับ
บังถ่ายทอดแล้วมั้ง ใช่ใช่ใช่ ไม่ผมผมซูมบังเฉพาะตอนนี้เดี๋ยวบังไม่ได้ลงแล้ว
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับ สู่การถ่ายทอดสดนะครับฟุตบอล วันนี้ครับพามาชมการแข่งขันฟุตบอลหกคนครับ สนามทุ่งมะโกยครับวิ่งออกครับครั้งที่สิบครับสนามหญ้าเทียมยาลาสเตเดียมทุ่งมะโกย เอ่อ ไหนกำมัน กำมัน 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 ขอตารางหน่อยได้ไหม ส่งในอ๋อ ถ่ายรูปก็ได้ส่งในแชทส่งในแชทส่งในแชทนะ Ya tak tak lepek ke apa? Oh, aku duduk mesti apa keluar. Kamu ya tak tak lepek ke apa?
Itu lah itu ya. Kucing dah, saya kucing tu. Dia tak ada tak ada dia pick tak ada puita lah. Puita tak ada, tak ada masuk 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 lah itu ya.
Masuk lagi.
Le le ni kucing. Ya
เดี๋ยว เดี๋ยวแต่ดูเฮ้ย เดี๋ยวแต่ดูสิดูเลยดูนี่ Jadi jadi kop lah ni lah ni.
เบี้ย
ดูสิดูสิ Jadi kop lah ni.
แสดงว่าแสดงว่าบังเยอะเยอะมาเยอะเยอะมาเล็กนิ่งน้องเหรอ
อันนี้
อาจจะก็อะไรlebih lagi main nang kan. Masalah dah dah.
Abang nama tinggal apa?
วันนี้เขาเปิดเนี่ยว่าไงพี่ไม่ได้ ไม่เล่นเหรอ
Come on.
ตลาดเก่า
Pada pada apa pada apa?
Eh?
Pada A.
Pada B.
Pada B.
Oh, ya tahu ada B.
Pada dua ni dah. No, fifty-nine ke apa?
Mana?
Ni apa?
Pretty nine.
fifty-nine.
X
บังบังน่ะ
Abang Anang start.
Dah abang itu anak start.
อ๋อ
Tak suara dia. Gitu.
สนามนี้หกคนหกคนหกคนครับพี่หกคนหกหกหกอ๋อหกสนามนี้เล่นเจ็ดคนไม่ได้หกคนครับ
Tekan dia untuk lu. Apa orang lu ya? Oh, baik palok dah itu orang.
ไม่ มาเจ็ดคนมาแบบ
Hmm.
โอ้ผ่านล็อกจัดชี้เอาไว้
Hmm, baik palok dah tip. Jak. Nak nak lagi.
บังขอเสื้อสักตัว
Apa dah?
ขอเข้าเลย โอ้บังไม่กล้าตลอดเลย
Paling ni sih eh, bu cerak lagi.
โอ้เยี่ยมครับก้า
เอาละครับคู่แรกครับวันนี้ครับพฤตินัยครับ X สามอเจอกับทางด้านอนันสตาร์
บังลงก่อนบังเดี๋ยวผมจะแพนกล้องแล้วก็บังออกเลย
นี่ครับอนันสตาร์เมสซี่ครับบอส Hasamoh สั่งลุย
ตื่นนึงเนี่ยบ้าน
นี่ครับ บัง
ฝั่งนี้
บัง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 
เล่น ไอตัวลีก
บังผมเตือนสายว่ะไม่ต้องส่ง โอ้ขอบคุณ สุดยอด
เอ้ยบ้าน ไทยลีก
เอาละครับ โอ้มาดูพฤตินัยครับกับทางด้านของอนันสตาร์สตาร์เอฟซี บอส Hasamoh สั่งสั่งลุยครับ เอาละครับ นี่ครับเริ่มมาจากอนันสตาร์ครับตรงนี้ครับบุกจากขวามาซ้าย พฤตินัยครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ มาในชุดสีแดงดำครับ
กาแฟ
เอาละครับ เกมเริ่มมาแล้วตอนนี้ครับ นี่ขยับมาออกบอลมาทางด้านซ้ายครับ มาที่เจ้าพันครับลูกนี้ครับยัดด้วยขวาหูยติดบล็อก โอ้ย
เจ้าหางเพิ่งชิงเมื่อคืน
โอ้เมื่อคืนนี่เพิ่ง เล่นมาครับทางด้านของเจ้าพันครับวันนี้ตอนเช้า
รอบชิง รอบชิง
นี่เมื่อคืนเข้าชิงด้วยเอาละครับลูกนี้สุดไปเท้าแย่เข้ามาครับนันสตาร์ทมาเอาละครับลูกนี้ก็บิดกันมาก่อนครับย้อนกันมาใหม่ครับกลับมาที่ทางด้านของเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายง้างเท้าโอ้โหเอาละครับตบมาทางซ้ายจับบอลไว้ได้มาแล้วลูกนี้หลุดออกหลังไป เริ่มเตะจากทางด้านของ
ตับใน ตับในอะเด้อ
ผู้รักษาประตูหรือเปล่าขออภัยครับทางด้านของ เตะมุมยับของทางด้านพฤตินัยทัศบอลครับลูกนี้
อับดุลคุณดู
เริ่มมาจากทางด้านอับดุลลอฮ์กูโนอดีตแข้งปัตตานีครับลูกนี้ยัดเข้ามา
โอ้ โอ้ยขนาดก็
โอ้โหนี่ครับ
นะ
นี่ครับเอาแล้วเจอไทยลีกแล้ววันนี้เอาแล้วงัดบอลมาแล้วก็ลูกนี้หลุดออกหลังไป ขยับมาตีลำยูเทิร์นมาครับเอาละครับยังอยู่กับตรงนี้ครับยัดเข้ามาติดด้านของเจ้าฮันหมุนมาก่อนครับลูกนี้เอาละครับเจอนันสตาร์ทลูกนี้ก็บิดมาทางซ้ายหลุดออกข้างไปครับเริ่มคิดอินจากทางด้านข้างของทางด้านพฤตินัยเอ็กสามอเอาละครับย้อนกลับมาทางด้านของเซนเตอร์แบ็กออกบอลมาทางด้านขวา นี่ครับขยับมากันอีกครั้งหนึ่งตรงมาทางซ้ายมาที่ทางด้านของอับดุลลอฮ์กูโนย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ เอาละครับขยับย้อนมากันอีกครั้งครับนี้ออกบอลมาทางด้านขวาขยับขยื่นแล้วก็เซนเตอร์แบ็กตรงนี้ครับเบิ้ลมาแล้วก็ลูกนี้ครับยังก็ยังอยู่ไปต่อครับลูกนี้ครับทางด้าน เอามือนั่นของสาประตู เอาอะไรครับขยับมากันต่อครับตรงนี้ครับ ไหลมาโอ้โหตรงนี้ บิดเข้ามากันอีกครั้งนึงครับตรงนี้ครับออกบอลมาทางด้านซ้ายอ้าวโอ้ย double touch เอาเลยครับนีมาใส่ก้อยมาทางด้านซ้ายครับลูกนี้ไปไม่ผ่านยกยาวมาแล้วก็หลุดออกข้างไปครับเริ่มเตะมาจากทางด้านของ คิดอินครับเอาอะไรครับตั้งเตะจากทางด้านข้างครับนี่ครับ ย้อนมาเปลี่ยนเบิ้ลยาวๆมาเอาแล้วหลุดมาแล้วลูกนี้เจอผู้รักษาประตูเอาแล้วออกมาไม่โดนบอลลูกนี้โอ้ยเวียงด้วยขวาครับ เอาละครับจับมันมาอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้นี่ครับ เริ่มคิดอินครับจากทางด้านของ ริมเส้นฝั่งขวาครับย้อนกลับมาเซนเตอร์แบ็กครับอานันสตาร์ครับตรงนี้ออกบอลมาทางซ้ายเอาละครับเปลี่ยนบอลมาทางขวาเอาละครับเก็บบอลไว้ได้หรือเปล่าก็ไหลเข้ากลางเอาแล้วยังอยู่ซ้ายมีเติมครับตรงนี้ทะแยงบอลมาโอ้ยหลุดออกข้างไปครับ นี่ครับ นี่ครับเอาเลยครับ ออกบอลมาทางด้านของ เจ้าหันครับ ออกบอลมาทางซ้ายเอาแล้วตรงกลางมีขยับขึ้นมาครับมาที่ทางด้านของผู้เล่นหมายเลขสามสิบสี่ก็ย้อนกลับมาเอาแล้วครับเปลี่ยนบอลมาทางด้านขวาครับ นี่ครับขยับบอลมาอีกครั้งหนึงครับตรงนี้บิดซ้ายเอาแล้วครับตีบอลย้อนกลับมาอีกครั้งหนึงครับทางด้านของ นี่ครับรักษาประตูครับไหลมาเจ้าหัน ออกมาทางซ้ายเบิ้ลมาทางขวา เอาแล้วครับลูกนี้ครับขยับขยื่นนะครับ แล้วก็ทะแยงบอลมาทางซ้ายเอาแล้วจับเล่นดึงครับลูกนี้ง้างเท้ายิงด้วยขวาลูกนี้ครับ โอ้โห หลุดออกหลังไปครับ ขยับบอลมาอีกครั้งหนึ่งครับลูกนี้ครับ ผมเข้ามาหาแล้วตรงกลางหนีมาได้ครับ หนีครับทางซ้ายออกทะแยงมาทางขวาลูกนี้โอ้โหแรงไปนิดนึงครับ ไม่ทันครับเริ่มคิดอินจากทางด้านข้างของทางด้าน พฤตินัยครับ เอ็กซ์ สาม อ เอาเลยครับ ย้อนกลับมาอีกครั้งนึงครับมาที่ทางด้านของเซนเตอร์แบ็กครับทะแยงมา โอ้ทางด้านซ้ายครับตรงนี้ครับย้อนกลับมาเอาแล้วทางขวามีขยับมาอันดอดุลล้อตรงนี้ไหลมาเจ้าฮันบิดซ้ายเอาละครับลูกนี้ลากย้อนมาอีกครั้งนึงเก็บบอลเอาไว้ได้เอาละครับทางขวามีขยับขยับมาแล้วเอาละครับเจ้าฮันขยโยกบอลมาไหลมาตรงกลางเบิ้ลมาทางขวาตบมาทางซ้ายเอาละครับไปไม่ผ่านโต้กลับมาทันทีลูกนี้เจอกระแทกมาครับหลุดออกข้างไป เอาละครับ ขยับบอลมาอีกครั้งนึงครับ แกนมาทางซ้ายเอาละครับ ไหลสั้นๆมาอีกครั้งนึงครับลูกนี้โยกเข้าขวาบิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายแล้วก็โอ้โหลูกนี้ยังอยู่กับมาแล้วโอ้ยจับเล่นลั่นครับลูกนี้ โอ้โหยังอยู่ครับ เอาละครับ กลับมาสองพันครับ โอ้วันนี้ครับช่วงเช้าคู่แรกครับวันนี้ โอ้นี่ขยับบอลมากันต่อครับใส่ซ้ายโอ้ยหลุดออกหลังไป โอ้ยังเดินซ้ายมาครับเอาละครับยังอยู่ครับตีบอลย้อนกลับมากันอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ขยับบอลมาทางด้านของผู้รักษาประตูครับทะแยงบอลมาตรงกลางเอาแล้วลูกนี้เหวี่ยงด้วยขวาโอ้ย ไปมาลูกนี้ครับล็อกกูโนครับยังไม่ได้ โอ้ยมีฟาวครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับ เอาละครับขยับมากันต่อครับ นี่ครับออกบอลมาทางด้านขวาบิดซ้ายเอาแล้วตีบอลย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ เปลี่ยนแกนบอลมา แล้วก็ยัดไปซ้ายโอ้โหลูกนี้ยังอยู่เอาแล้วครับไหลมาอับดุลลอฮ์เบิ้ลเข้ากลางเอาแล้วไปไม่ผ่านครับ ลูกนี้ครับ ยกกระดกมาเอาแล้วเปลี่ยนแกนมาทางขวาเกี่ยวบอลไม่ได้เอาแล้วครับงัดบอลมาก่อนครับตรงนี้ครับยกเข้ามาครับเจอตันเจอบีบไหลมาทางขวาเบิ้ลมาตรงกลางเอาแล้วครับลูกนี้เจอเจ้าฮันไหลมาย้อนมาอีกครั้งนึงครับ เอาเลยครับแทงเข้ามาเอาแล้วพลิกเข้าซ้ายลูกนี้โดนล้วงเอาครับขวาล่อไหลมางางเท้าเวียงเขียวไว้ก่อนครับ โอ้โห สวัสดีสิบเจ็ดวายูเซอร์ครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดด้วยขวาครับลูกนี้โอ้โหข้ามคานครับ เอาเลยครับ ออกบอลมาทางด้านซ้ายมาแล้วเอาแล้วมาแล้วครับหมายเลขแปดครับนี่ครับ อลงกรณ์บุญนาคครับ
เยี่ยม
บังตาดเอาเลยครับหมุนมาก่อนครับตอนนี้จับและดึงครับลูกนี้หลุดออกข้างไปครับ เอาเลยครับขยับมาทางซ้าย นี่ครับเจอกระแทกมาก่อนครับลูกนี้ครับย้อนกลับมา เอาเลยครับย้อนกลับมากันอีกครั้งนึงครับลูกนี้ครับจับบิดเข้าขวา ย้อนกลับมาครับทางด้านขวามากันอีกครั้งครับ ย้อนกลับมาทางด้านของเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายครับทางด้านของพฤตินัย เอ็กซ์ สาม อเอาเลยครับ ย้อนกลับมาทางด้านของเซนเตอร์แบ็กอีกครั้งก่อนเซตบอลครับนี่ครับขยับขยื่นแทงเข้ากลางเอาแล้วลูกนี้เหวี่ยงเข้าซ้ายเอาแล้วสุดไปเท้าตามแย่ตามบีบตามจี้เอาเลยครับลูกนี้ก็เก็บบอลได้หรือเปล่าครับขยับขยื่นย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับมาทางด้านของผู้รักษาประตูครับ โอ้นี่ครับผู้รักษาประตูครับ แบบเปลี่ยนแกนมาทางด้านขวาครับ เอาเลยครับข้ามฟากมาทางซ้ายโอ้ยตรงนี้หลุดออกข้างไปครับ เอาเลยครับย้อนกลับมาครับทางด้านของ อลงกรณ์ นี่ครับอลงกรณ์บุญนาคครับมาเป็นตัวเซตบอลนะครับ ย้อนกลับมาครับเบิ้ลมาทางขวาลูกนี้ติดบล็อกครับหลุดออกหลังไป
Morning. Banyak Ali dah tak main.
เอาเลยครับ จับบอลมา ลูกนี้หัวแล้วครับทิ้งไปก่อนครับ
เปลี่ยนตัวทุกครั้งแจ้งกรรมการก่อนนะคะห้ามลงสนามกระทันหันเด็ดขาด ใช่แต่ต้องแจ้งกรรมการพรุ่งนี้ไง
เอาละครับหมุนมาก่อนครับลูกนี้ง้างเท้ากดที่ขวาอุ้ยเกือบไปครับตัวนี้ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในช่วงของแรกครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่
ทีมต่อไปนะคะที่จะลงเล่นสนามหนึ่ง
ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
Family Mile นะคะพบกับบัวชมพู น้องบัวชมพู เตรียมตัวไว้เลยนะคะ
เฮ้ยเดินมาบัง
Hah?
อ่าเอาไว้มาก่อนก่อนมาแล้วเด็กซีโร่ นี่มีคนมาคอมเมนต์ครับ อมุดก็บอกว่ามาแล้วครับเด็กซีโร่ ครับซีโร่หล่อแหลครับ เชิญนักกีฬาทั้งสองทีมครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสนามเสียงเป็นยังไงบ้างครับสนามภาพเป็นยังไงบ้าง
Eh,
คอมเมนต์กันมาได้ครับ
si Melang mali lagi pakai cut malai lagi ni. Melang belakang.
ไม่ละ
Dia mau main kali lah.
ไอ้ ไอ้
Ha?
ไอ้
Mani lagi malai cut ni.
Tapi yo boleh aja pakai mana?
สนามเอ นะคะห้วยง้อซอยในกับน้องใหม่นะคะ ตอนนี้เสมอกันนะคะ ก็จะมีการ
Oh, you maru ada?
ยิงลูกโทษ
Ha? You maru ada? Oh. ยี่สิบแปดคูณพันสองดูตัวละปากปากlah.
Lagi tujuh dua takut belah. Pada itu. Mak kelapa sih.
Kalau ada mak kuat. Ah, rokok mesti bakar. Oh, nego lain lah. Nego-nego besar.
เอาละครับกลับมาดูกันต่อในช่วงข้างหลังครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์ครับ ทางด้านของพฤตินัยครับกับทางด้านของอนันต์สตาร์ นี่ Hasamoh สังลุย นี่ครับ
Eh, ramai lah nak over dah tu.
Tak apa.
Oh.
โอ้นี่ครับยัดมาตรงกลางครับมาที่ช่องหัน เปลี่ยนมาทางซ้ายแล้วก็หลุดออกข้างไปครับ เอาละครับขยับบอลมากันต่อก็ปิดเข้าซ้ายเอาแล้วทางซ้ายรออยู่แล้วก็ทะแยงบอลมาเอาแล้วจับจังหวะมากันอีกครั้งซ้ายซ้ายโอ้ย หลุดออกข้างไปครับ
ห้วยง้อซอยในยิงเข้าไปแล้วนะคะ เรานี้มาดูน้องใหม่กันต่อค่ะ
Aceh
เอาละครับโอ้โหลูกนี้หัวกระแทกพื้นหรือเปล่าดูเพื่อนกันก่อน
โอ้โหเข้าไปแล้วตอนนี้เสมอกันอีกรอบ ส่งใหม่ได้เลย
Dia dia main tak tu ni.
มั่นใจในตัวเองครับ
เอาละครับกลับมาดูกันต่อครับ ฟรีคิกครับของทางด้านพฤตินัยครับ ออกบอลมาทางซ้ายเอา
ไปลูก
ยกเข้าซ้ายอดุลลอฮ์กูโนใส่ซ้ายเรียบร้อยครับ โอ้โหเรียบร้อยครับอดุลลอฮ์กูโนทางซ้ายครับโยกเข้าซ้ายมาเปรี้ยงเดียวครับเรียบร้อยเข้าตะข่ายไปครับ โอ้โหนี่ครับขวายิงได้ครับซ้ายดียิงดีครับนั่นอดีตแข้งปัตตานีครับ ล็อกกูโน เรียบร้อยครับหนึ่งเรื่องศูนย์ครับตอนนี้ครับทางด้านของ พฤตินัยครับ
เอาคนใหม่ลูกคนใหม่ลงเลย
เริ่มจากฟาวครับลูกนี้ครับย้อนมาผู้สาประตูครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ
โอ้
ทางด้าน
ยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เอาละครับ สิมาก่อนครับลูกนี้ครับ ระฆังไปแล้วนะครับลูกนี้ครับเอาละครับเริ่มคิดอินครับลูกนี้ครับตีบอลย้อนกลับมาอีกครั้งนึงครับขยับมาทางขวาเอาละครับนี่ครับแทงเข้ากลางย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเอาละครับทางซ้ายรออยู่แล้วทางขวามีแต่งเอาละครับลูกนี้ก็เปลี่ยนแกนมาทางซ้ายจับจังหวะมาครับลูกนี้ครับ ย้อนกลับมาเซนเตอร์แบ็กครับขยับแทงเข้ากลางมาเอาละจับด้วยขวาย้อนหลังใส่ขวาเรียบโอ้ยหลุดออกหลังไป โอ้โหใส่ด้วยขวาลูกนี้ครับ โอ้ขยับบอลมาอับล็อกกุโดออกมาทางขวาเอาละครับตรงนี้ลาบินยาเมาโคด้วยขวาโอ้ย
สนามเอ
โอ้
นะคะตอนนี้
นั่นเคย
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาพนันชลบุรี
น้องใหม่นะคะ ชนะไป สองต่อหนึ่ง ประตู
เอาเรียบร้อย สองศูนย์ครับ โอ้โหลูกนี้ยิงเข้าไปเรียบร้อย
ส่งตัวแทนมาหยิบฉลากครับ ส่งตัวแทนมาหยิบฉลากหนึ่งคน
บังเล่นหลังดีกว่าบัง เล่นง่ายกว่า
เอาละครับ ง้างเท้าบิดเข้าซ้ายเอาละครับย้อนกลับมา มาทางซ้ายครับตรงนี้ครับแต่ล็อกขาเอาแล้วผ่านมาหนึ่งลูกนี้ง้างเท้าอุ้ยเอาละครับโต้กลับมาทันทีครับจับบอลด้วยขวาโต้มาจี้เข้าซ้ายแล้วจี้เข้าซ้ายแล้วลูกนี้ครับโอ้ระวังกันด้วยด้านข้างแล้วก็หลุดออกข้างไปครับ เอาละครับขยับย้อนมาครับเบิ้ลมาทางซ้ายจับมาทางขวาไหลมาตรงกลางครับลูกนี้ครับเก็บบอลเอาไว้ได้เปลี่ยนแกนมันมาเอาละครับซิโยโอ้โหเอาละครับยิวเอาละครับลูกนี้จับจังหวะก้มหน้ากดด้วยขวาข้ามคานครับ โอ้โหนี่ครับ
อ่าลงก่อน
โอ้โหนี่ครับตาร์ทครับลงกรครับ เริ่มเป็นริมเส้นฝั่งซ้ายครับ เอาละครับตวัดบอลมาครับลูกนี้ชาร์จทิ้งไว้ก่อนครับ
Bang kena di center back tak sini yang.
เอาละครับ เอสูงนะครับตอนนี้ครับขยับ กลางมาก่อนครับตอนนี้ครับจับจังหวะมา ผู้รักษาประตูครับเปลี่ยนแกนมาทางซ้ายเอาละครับจับบอลไว้ได้เปลี่ยนบอลมาเอาแล้วโต้มาแล้วลูกนี้กวาดทิ้งไว้ก่อนครับ โอ้โหสไปเท้าลูกนี้โดนที่บอลครับ
แฟมิลี่ไมล์ทีมแฟมิลี่ไมล์อยู่ไหนคะ โอเคโอเค
ยัดด้วยขวาหูยยิงไกลดีครับหมายเลขสองเนี่ย เริ่มมาจากทางด้านของผู้รักษาประตูครับ นี่ครับบอกวนมาทางซ้ายเอาละครับข้างหน้านี่มีขยับมาแล้วชิปข้ามฟากยาวๆมา
Oh, bang di bang di center ah.
เอามือทางด้านของผู้รักษาประตูนี่ดึงช้าแล้วผู้รักษาประตูครับ
อันตรายลงมา
เอาละครับลูกนี้สายรออยู่แล้วจับจังหวะมากดด้วยขวาหูครับคาน โอ้โหกดด้วยขวาลูกนี้ยังไม่ได้ครับ เอาละครับผู้รักษาประตูครับเปิดบอลยาวๆมาเก็บบอลไว้ได้เอาละครับเกี่ยวบอลมาไหลมาตรงกลางเบิ้ลมาทางซ้ายเอาละครับจับบอลจี้เข้าซ้ายแล้วตรงนี้เอาละครับทางซ้ายมีเติมโยกเข้ามายาวๆมาแล้วลูกนี้จับบอลมาระวังกันด้วยหลุดออกข้างไปเอาละครับคิดอินลูกนี้ยกยาวๆเอาเลยครับขยับมากันต่อครับลูกนี้เจอทางด้านของเซนเตอร์แบ็คแข่งโป๊กซ้ายลากเอามาใส่ซ้ายโอ้ย โอ้ นั่นของ
Yang main tak?
เดี๋ยวไม่มีเล่นด้วยเหรอ
เล่นตลาดตลาด
จะมีเล่นด้วยนะเดี๋ยวเราติดตามกันครับคุณผู้ชมครับ
Dia
สวัสดีทุกท่านนะครับ ทาง ไลฟ์ครับ
Bukan du si eh main kok.
อยากบอลมาเอาแล้วลูกนี้กดด้วยขวาติดเซฟผู้รักษาประตู โอ้โหเอาอยู่ครับผู้รักษาประตูเอาเลยครับลูกนี้ครับต้องบอกเลยว่าทางขวามาแล้วลูกนี้ขยับมันมา นี่ครับยกยาวๆมาการอีกครั้งเกี่ยวบอลไม่ได้เอาเลยครับลากมาตรงกลางเปลี่ยนแกนมาทางขวามาแล้วอนันต์สตาร์ทตรงนี้ครับขยับบอลเข้ากลางมาบิดเข้าซ้ายย้อนกลับมากันอีกครั้งเลยครับตรงนี้ครับย้อนกลับมาอนันต์สตาร์ทตรงนี้ครับเปิดยาวๆมาเอาแล้วก็ชาร์จทิ้งไปก่อนครับ เอาเลยครับตรงนี้เปิดจัดมาแถวสองชาร์จมายังไม่ได้ครับ โอ้โห ยังไม่ได้ เอาเลยครับ ในช่วงหลังนี่โอกาสมีเยอะครับเอาเลยครับ ขยับมาเจ้าหัน ย้อนกลับมา เอาเลยครับออกบอลมาเซนเตอร์แบ็กครับ เปลี่ยนแกนมาทางซ้ายเอาเลยครับเก็บบอลไว้ได้ครับตรงนี้ เอาบอลมาทางขวาอ๋อนะครับจับบอลมาแล้วก็ลูกนี้ง้างเท้าสับขาแล้วตรงนี้เปลี่ยนแกนทางซ้ายเจ้าขันเบิ้ลเข้ากลางข้อมือผู้สาประตูครับตรงนี้ก็เปิดยาวๆมาเอาละครับตรงนี้เปลี่ยนแกนมามาจับบอลมาจีโยกสับโยกเข้าซ้ายเอาละครับตรงนี้ตีบอลจะมาอีกครั้งจับบอลไม่ได้เอาละครับเปลี่ยนแกนทางซ้ายจับบอลครึ่งและดึงโยกเข้ามาแล้วก็หลุดออกข้างไปครับ
ไม่ไม่เราไปโอ้
ครับมาเลยครับ ตาร์ทครับลงก่อน
ลงกรบนหน้านะครับโอ้โหโลกนี้นะครับแล้วก็ขยับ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 
ย้อนมา
หลังเข้าหลังเข้า
จับบอลไว้ได้ครับ
เฮ้ย
ตรงนี้ครับย้อนกลับมาเปิดยามาอุ้ยเกือบไป โอ้โหลูกนี้ครับเกือบไปครับ
เกือบไปกว่า
เกือบเข้าประตู โอ้ยังอยู่ครับ
แสงโอเวอร์แสงโอเวอร์หรอ
อ้าวลูกนี้น่าจะได้เป็นสองจังหวะหรือเปล่าครับ มาโดนเป็นเหลืองไปครับ เป็นจังหวะคืนหลังมาครับสาวตูใช้ ใช้มือเลยครับ เอาเลยครับสองจังหวะครับตอนนี้ครับ
น่าจะเป็นคริสตันหรือไม่นางพญา
นี่
นางพญา
โอ้โหเอาเลยครับ สองจังหวะไหลปั๊มโก้แล้วก็ไหลใส่ขวาเรียบเอาแล้วครับยังอยู่จับจังหวะโต้มาทางขวาลูกนี้หลุดออกข้างไปครับ แล้วก็หมดเวลาแข่งขันครับเป็นทางด้านของพฤตินัย เอ็กซ์ สาม อเอาชนะทางด้านของ อาร์สตาร์ท X Hasamoh ไปได้ครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจับไม้จับมือมากันด้วยครับ เจอกันคู่ต่อไปครับ
สนามที่สองได้แข่งเสร็จแล้วนะคะ คู่ต่อไปเป็น เพื่อนตำรวจ เอฟ ซี พบกับอินตารักวิกนันท์ค่ะ เตรียมตัวที่สนามได้เลยนะคะ
นี่